คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณกวางมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่คุณกวางบวชพระแล้วก็ได้พบเจอกับเรื่องชวนหลอนเมื่อมีศพหนึ่งเข้ามาทำพิธีในวัด เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเกือบเกือบสิบปีที่ผ่านมาครับคุณกวางมาพร้อมกับเรื่องเจ้าสาวป้ายแดงมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกับสายของคุณกวางกันเลยครับสวัสดีครับคุณกวาง
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณกวางตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับเนี่ย
อยู่สมุทรปราการครับพี่
อยู่ที่สมุทรปราการคุณกวางกับผม
ใช่ครับ
เราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ยังเลยครับวันนี้ครั้งแรกเลยครับตื่นเต้นอยู่ครับตอนนี้
และ สบายๆนะไม่ต้องตื่นเต้นมากเรา
ครับครับ
คุ้นเสียงกันแล้ว
อ๋อครับ
เออและปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ก็ทั้งสองอย่างครับพี่
แล้วแต่โอกาส
ใช่ครับ
โอ้ยขอบคุณมากๆมาคุณกวางแค่เกริ่นหัวเรื่องมาน่าสนใจแล้วเรื่องเนี้ยเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อสิบเกือบเกือบสิบปีที่ผ่านมาชื่อวัดไม่ต้องพูดถึงนะคุณกวางนะ
ครับผม
นะฮะเรื่องที่ตอนนั้นเนี่ยไปบวชพระแล้วก็มีศพศพหนึ่งเข้ามาทำพิธีในวัดจนเป็นที่มาของเรื่องนี้
ใช่ครับ
เจ้าสาวป้ายแดงที่ว่านี้เป็นยังไงคุณกวางเชิญเลยครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มเริ่มเริ่มเกริ่นตั้งแต่ผมบวชเลยนะครับ
ได้ครับ
คือจาก มันมันมีอยู่วันหนึ่งคือว่ามันมีการนิมนต์พระเพื่อไปทะไปไปรับ ไปรับประทานอาหารน่ะคือว่าประมาณฉันฉันเช้าอะครับ
ไปฉันเช้า
ใช่ช่วงเช้าก็ประมาณสักเจ็ดโมง
อืมอืม ครับ
อ่าทีนี้ว่าพอไปฉันเช้าปุ๊บเราก็เห็นหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วเราก็อ่าโห
อืม
ทำไมเขายังเด็กอยู่เลยยังน่ารักทั้งคู่ยังไม่แต่งงานไวกันเราก็เอาโอเคเราก็เราเองก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม ครับ
พอกลับมาถึงวัดเราก็ ทำมาทำเป็นกิจของสงฆ์เนี่ยครับคุณแจ็ค
ครับ
ผมก็ปกติไปพอหลังจากนั้นสักหนึ่งเดือน
อืม
ก็มีศพเข้ามาในวัด
อืม
โดยที่เราไม่รู้ว่าศพนั้นน่ะ
อืม
คือใครเป็นใครมาจากไหน
ครับ
เราก็กวาดศาลาถูศาลาจัดสถานที่เพื่อจะเอาศพเพื่อเพื่อเพื่อรอรับศพศพเนี้ยมาไว้ศาลานี้
อืม
เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยพอถึงช่วงประมาณสักบ่ายสามศพก็มาถึง
ครับ
พอศพมาถึง เราก็อ่ะญาติโยมเขาก็มาเยอะเราก็ไปอยู่ส่วนของสงฆ์เราก็ไปยืนดูห่าง
อืม
แต่พอมีรูปมาขึ้น
อืม
มาตั้งดอกไม้มาจัดพอเห็นรูปเท่านั้นแหละ
ครับ
ถึงก็ตกใจเลยพี่แจ๊ค
เออ
คือศพเด็กผู้หญิงคนนั้นเพิ่งแต่งงานได้หนึ่งเดือน
เป็นเจ้าสาวคนนั้นที่เราเคยไปฉันเช้าที่บ้านงาน
ใช่ครับ
เออ
ผมก็เลยคุยกับเพื่อนว่า จำได้ไหม
เออ
เจ้าสาวเนี่ยเดือนที่แล้วเองอ่ะเดือนกว่าๆเองอ่ะที่เพิ่งไปฉันเช้ากัน
ครับ
เพื่อนก็บอกเออใช่ใช่
อืม
แต่ทีเนี้ยตัวพวกผมเองไม่รู้ว่าเจ้าสาวคนเนี้ย ตายเพราะอะไร
ครับ
เราก็เลยอ่ะสงสัยว่ายังยังเด็กอยู่ทำไมถึงเสียชีวิตไว
อืม
เราเราก็อ่ะปล่อยไปงานคืนแรกก็จะมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรเขาเยอะแยะไปหมด
ครับ
อยู่ๆมาพระสวดได้สองยก
อืม
คือตอนนั้นคือสองยกคือ เขาก็จะเบรกใช่ไหมครับ
อืมเรียกสองรอบดีกว่าไหม
เพื่อ อ่ะอ่ะอ่ะสองสอง
<laughs> ครับผม ครับผมเออ
<laughs> สวดอ่าสวดสวดสวดสองรอบนะครับ
อ่าครับ
พอสวดเสร็จสองรอบเสร็จก็จะหยุดเบรก
ครับ อืม
เพื่อให้แขกได้กินข้าวต้ม
อืม
หรือก๋วยจงก๋วยจั๊บอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ก็ได้ยินเสียงกรี๊ดมาจากศาลา
ห้า ห้า
พอได้ยินเสียงกรี๊ด คือพวกผมก็จะอยู่หลังโบสถ์อยู่แล้วจะพยายามจะมองงานให้ดูความเรียบร้อยทั้งหมด
ห้า ครับ
ก็ได้ยิน คนในงานนี่มาลุมเด็กผู้หญิงคนนั้น
ห้า
เพิ่งเพิ่งทราบว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นคือน้องสาวของผู้เสียชีวิต
อ่า
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วร้องด้วยว่าหนูเจ็บหนูหายใจไม่ออกช่วยหนูด้วยหนูเจ็บ
อ่า อ่า อ่า
โอ้โหตอนนั้นคือเป็นเป็นเป็นอะไรที่มันวุ่นวายมากเลยพี่แจ๊ค
ครับ
คือทำยังไงก็ไม่หายเอาผ้าคล้องคอไงก็ไม่หาย
อ่า
จนพวกผมต้องตัดสินใจวิ่งไปหาเจ้าอาวาสเรียกเจ้าอาวาสออกมา
ครับ
เจ้าอาวาสออกมาแล้วก็สวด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 แล้วก็ไม่หาย
เออ
ต้องไปเอาน้ำมนต์ในโบสถ์มาพรม
ครับ
ถึงจะหาย
ครับ
ครับแล้วก็เอาสายสิญจน์ให้ญาติโยมเนี่ย
อ่า
คล้องไว้ให้เด็กคนนั้นไว้
ครับ
อ่าเอา ทีนี้ว่าจบไปละหนึ่งหนึ่งเคสจบไปละ
อืม
ไม่มีอะไรละคืนแรกผ่านไปแล้วพอคืนที่สอง คืนที่สองเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าว่าตัวผมเองเนี่ย เป็นพระที่ว่าเหมือนอยู่ยามด้วยครับพี่แจ๊ค
ครับ
ต้องเดินเฝ้าวัดค่ำคืนเพราะช่วงนั้นขโมยขโจรเยอะมาก
ครับ
ขโมยของในวัด ก็จะมีผมแล้วก็มีเพื่อนอีกสามองค์
อืม
ก็จะเดินตรวจกันทั้งคืน พอเอิญ มาเดินอยู่หลังโบสถ์ก็จะเห็น มีมีจะมีผู้ชายกลุ่มหนึ่ง
อืม
มานั่งอยู่หลังโบสถ์
อืม
ผมก็เดินเข้าไปถามว่าโยม มาทำอะไรกัน
ครับ
ผู้ชายกลุ่มนั้นตอบว่า อ๋อพอดีผมมานั่งเฝ้าศพน้องสาว
อืม
เอ้าผมก็เลยถามว่าเฝ้าทำไมศาลาปิดหมดแล้ว
อืม
เขาบอกไม่ได้ข่าวว่าแฟนเขาจะมาขโมยศพ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเขาจะมาขโมยได้ยังไง
ครับ
มันผิดกฎหมายเดี๋ยวตำรวจเขาก็จับ เขาบอก ไอ้ที่ที่ผู้แฟนแฟนของผู้เสียชีวิตเนี่ยจะมาขโมยศพเพื่อจะเอาไปทำลายหลักฐานครับพี่แจ็ค
เฮ้ยเขาบอกอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ครับเพราะผมรู้ผมถามเขาว่าอ้าวเขาทำลายหลักฐานอะไรล่ะเขาบอกว่า
อืม เออ
กลางหลังน้องสาวเขาเนี่ยเป็นรอยเท้าเหยียบ
อ๋อ
และที่คออ่ะ เป็นรอยเชือกหรือรอยเข็มขัดรัดคอ
อ่า
และพี่แจ็ครู้ไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้ตายอยู่บนโซฟา
อ่า
ที่บ้านที่บ้านของเขา
อ่า อ่า
เสร็จแล้วโซฟาตัวเนี้ย เขาดันมาถวายไว้ที่วัด
ครับ
และตัวเนี้ย ไม่มีใครกล้ายุ่งจนจนเจ้าอาวาสบอกว่าเอาไว้ในกุฏิเขา
อืม อืม
อ่าโอเคเอาไว้ในกุฏิ อาจารย์แล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้ว
อ่า
พี่แจ็คสักประมาณสี่ห้าทุ่มมีรถกระบะคันหนึ่งเลี้ยวเข้ามาในวัด
อ่า เออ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 
มาจอดเรียบอยู่ข้างศาลาที่สวดศพ
เออ ครับ
พี่แจ็คเชื่อไหมประตูม้วนเหล็กใหญ่ๆอ่ะสี่บานอ่ะ
อ่า
พอพอแฟนก็ลงมาจากรถเท่านั้นแหละ ประตูเปิดขึ้นเองหมดเลย
เฮ้ย
เนี่ยผมนั่งผมขนลุกมากเลยตอนเนี้ย
อ่า ครับ
ผมนึกถึงตอนนั้นผมขนลุกมาก
หมายถึงว่าตอนนั้นคุณกวางเป็นพระเนี่ยเห็นไอ้ประตูม้วนเนี่ยมันม้วนขึ้นไปเอง
ใช่ครับ ใช่ครับสี่บานเลย
เฮ้ย เออเออ
เรียงกันเลยครับตุ้ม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 
เออ
ทั้งพระ ทั้งพี่ชายทั้งแฟนเขา
อืม
หนีกันคนละทิศคนละทางเลยพี่แจ๊ค
ครับ
วิ่ง ผมต้องไปนอนอยู่กุฏิอาจารย์กันนะสี่คน
เออ เออ
ไปนอนอยู่กุฏิอาจารย์กันหมดเลย
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็สัปเหร่อเขาก็จะมาปิดศาลาแล้วก็ล็อกกุญแจ
อืม
พอเรื่องนี้ผ่านไปพวกผมก็เอาละทีนี้จะเดินยามก็เดินลำบากแล้วเพราะศพก็ยังอยู่ด้วย
อืม
ก็อยู่กันแต่ในโบสถ์อย่างเดียวเลย
ครับ
พออยู่แต่ในโบสถ์ปุ๊บ สักประมาณเที่ยงคืนก็ชวนกันเดินรอบวัด
อืม
แต่เผอิญได้ยินเสียง ร้องไห้ เสียงโหยหวน
อืม
ช่วยหนูด้วยหนูเจ็บ หนูหายใจไม่ออก ช่วยหนูด้วย
ครับ
เสียงนั้นออกมาจากกุฏิอาจารย์
อืม
แล้วออกมาจากกุฏิอาจารย์พี่แจ็คที่ดูโซฟาตัวที่เขาเสียชีวิตอยู่ในนั้นนะครับ
ครับครับครับอืมอืมอืม
มีแต่พระเนี่ยแบบไม่มีใครกล้าออกมาเลยตีสี่พระต้องตีระฆังก็ไม่มี
อ่า
เสร็จแล้วเรื่องก็ยังอ่ะตอนนั้นก็จบไปแล้ว
ครับ
แฟนเขาก็ไม่มาแล้วไม่กล้ามาแล้วพวกผม
อืม
พวกผมก็เริ่มใจไม่ดีแล้ว พอถึงวันเผา
ครับ
วันเผาปุ๊บญาติเขาก็ อ่านิมนต์พระขึ้นเทศ
อืม
ขึ้นเทศฉันเพลเสร็จแล้วพระก็ขึ้นเทศ ขึ้นเทศ
ครับ
พอจบพอจบเทศ พอจบเทศ เพื่อจะเก็บศพ
อืม
เพื่อจะเก็บศพให้ครบเจ็ดวัน
ครับ
พอเทศเสร็จ เสียงดังจากในโรงเคาะก๊อกก๊อกก๊อก
อืม
ประมาณสักบ่ายโมง มีเสียงออกมาว่าช่วยหนูด้วย
อืม
หนูเจ็บหนูหายใจไม่ออก
ครับ
คนในศาลาพระก็หนีหมดเลยพี่แจ๊ค
อาอา
โอ้โหเป็นเป็นอะไรที่มันน่ากลัวสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วโซฟาที่อยู่ในกุฏิอาจารย์
อา
พวกผมก็ต้องทนได้ยินเสียงกันอย่างเงี้ย
อา
มีมั่งไม่มีมั่งยิ่งวันโกนนะพี่แจ๊ค
ครับ
เสียงชัดทั่ววัดเลยอะ
อืม
จนครบร้อยวันนะครับ
ครับ
จนเขาได้ฌาปนกิจ เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วแฟนเขาก็ได้รับโทษรับกรรม
อืม อืม
ผมเป็นผมเห็นแล้วผมยังสงสารผู้หญิงคนนั้นเลยว่า
ครับ
ทำไมแบบตอนแต่งอ่ะผมก็เห็นหวานนะ
อาอา
แต่พอรู้จักปากพี่ชายเขาก็บอกว่าแฟนเขาเข้าใจผิด
อืม
ประมาณว่าผู้หญิงอ่ะไปคุยกับผู้ชายในเฟซประมาณเนี้ยพี่แจ๊ค
ครับครับ
เพื่อเพราะความเข้าใจผิดแค่นี้เองทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งต้องตาย
อืม ครับ
บางทีผมแบบ ปงเลย
อืมอืม ครับ
เรื่องราวก็มีประมาณเนี้ยครับพี่แจ๊ค
เออ เดี๋ยวนะพบกระบวนการของทางทางครอบครัวเนี้ยที่ผมฟังมันแปลกๆนิดนึงเดี๋ยวนะการที่จะเอาศพมาไว้ที่วัดได้เนี่ยมันจะต้องผ่านกระบวนการการชันสูตรมาจากทางเจ้าหน้าที่แล้วสิถ้ารู้สึกว่าตายแบบมีเงื่อนงำเออแต่พอศพมาถึงที่วัดเดี๋ยวนะทางญาติเนี่ยเขาตั้งใจจะเอาศพมาไว้ที่วัดร้อยวันอยู่แล้วหรือจะมาตั้งแค่สวดสามวันแล้วเผาตอนแรก
ครับ ใช่ครับ อ๋อเขาเขาเขาตั้งใจจะเอาไว้ร้อยวันอยู่แล้วครับพี่แจ๊ค
อ๋อโอเค
คือเขาสั่งโรงเย็นมารอแล้ว
แสดงว่าเขายังไม่ได้เผา
ยังครับแต่พอดี
อ๋อโอเค อืม
แต่แต่ว่าทีเนี้ยพอดีว่าที่แรกอ่ะตำรวจเขารู้แล้วว่าเป็นการฆาตกรรม
อืม อืม อืม
แต่ทีเนี้ยเขาก็จะเชิญฝ่ายฝ่ายแฟนเขาเนี่ยมาแล้วแฟนเขาก็หนี
อืม อืม อืม
แต่ทีเนี้ย
อืม
ทางทางทางพี่ชายพี่ พี่ชายของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ครับ
สืบรู้มาว่า เนี่ยแฟนเขาเนี่ยจะมาขโมยศพคืนนี้
อ่าอ่า
เพื่อจะเอาศพน้องสาวไปทำลาย
อ่า
เขาถึงมานั่งดักรอในคืนที่สองนะพี่แจ๊ค
อืมโอเคแสดงว่าทางญาติเนี่ยตั้งใจคือจะเอามาเก็บไว้ร้อยวันอยู่แล้วแสดงว่าคดีเนี่ยมันยังคงค้างคาอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรืออาจจะเป็นความเชื่อจากทางครอบครัวเขาว่าศพที่ตายโหงลักษณะแบบเนี้ยจะต้องเก็บไว้ร้อยวันก่อนหรือบางทีเนี่ยบางบางคนนะเก็บไว้เป็นปีสองปีก็มี เพื่อที่จะรอเผา
ครับ
เออผมก็ว่าเอ๊ะทำไม เอามาตั้งที่วัดรอสวดรอเผาทำไมเขาถึงจะมาขโมยศพไปได้อ๋อโอเคเข้าใจแล้วผลสุดท้ายคือพอคดีมันถึงที่สุด ฝ่ายแฟนเขา
ก็ต้องมาขอขมาครับ
ก็ อืมแล้วก็โดนโทษไปตามกฎหมาย
ใช่ครับ
อ่าโอ้ยอุกอาจมากเลยนะจะเข้ามาขโมยศพอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่แจ๊ค
เออ
ที่แรกที่แรกผมก็ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อพี่ชายเขาหรอกว่าจะมีการขโมยศพได้
อืม อืม ครับ
อ่าผมอ่าผมเห็นกลุ่มนี้อยู่ผมก็เลยต้องต้องอยู่ด้วย
เออ อืมอืม นะฮะ
แต่แต่สุดท้ายก็มาจริงๆมา
อ่า ครับเท่ากับว่าตอนนั้นอ่าอ่าอ่าครับ
พอพอมาเสร็จก็ทำให้พวกผมเนี่ยรู้สึกว่ากลัวขนลุก
อืมอืม
ไอ้ความที่เราอะเป็นพระ
ครับ
ผมก็ไม่มีอยู่แล้วแต่ถามว่าความรู้สึกที่ว่า
อืม
ขนหัวมันลุกอะมันมีจริงพี่แจ๊ค
อืม ครับ เออแล้วเราพระใหม่ด้วย
ใช่ครับ
เออนะครับยังยังยังไม่จิตแข็งพอ
น่ากลัว
<laughs> นะครับโอเคแล้วก็เมื่อกี้ผมก็ใช้ศัพท์ผิดเหมือนกันจริงแล้วต้องเรียกสองจบ เออสองจบสองจบผมก็บอกว่าสองรอบถ้าสองยกนี่ผมนึกถึงต่อยมวยเลยเมื่อกี้
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> โอเคครับ
เออ พี่แจ็คเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอเล่าอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเป็นเรื่องสั้นๆนะครับ
อ่ะได้เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าเรื่องที่สองนะเราคุ้นเสียงกันแล้วคุณกวางใจเย็นๆ ค่อยๆเล่าค่อยๆเล่า
ครับผม ได้ครับเออ
นะโอเค
ของของเรื่องที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องสั้นๆนิดนึงนะครับ
อืม ครับ
ก็คือว่าจะเป็นโจรที่ลักรถ
อืม
จากสมุทรปราการเพื่อจะไปขายสระแก้ว
ครับ
คนเนี้ยเขาขโมยไปได้สามสี่คันตำรวจตามล่า และซึ่ง
อืม
ตอนที่ตำรวจตามล่าเขาไปเสียชีวิต
อืม
เขาไปประสานงานกับรถสิบล้อ
ครับ
คือสภาพศพกลับมาคือห่อผ้ามาครับพี่แจ๊ค
อ่าอ่า
พอห่อผ้ากลับมาสวดสวดวันเดียวแล้วก็เผาเลย
ครับ
พอตอนเผาเนี่ย คนคนที่เป็นสัปเหร่อนะครับ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าหลวงพี่ มาดูไหม
อืม
บอกอ่ะก็ได้ ยืนดูหน้าเตา
ดู ดูอะไร
ดูเผาศพครับ
โอ้โหครับ
ก็ยืนดูกันอยู่
เออเออ
อ่ะก็ไม่มีอะไร พอเผาเผาตั้งแต่สี่โมง พอได้สักหกโมง หกโมงเนี่ย
ครับ
สัปเหร่อเขาจะไปหลังเตา
อืม
เพื่อจะพลิกพลิกห่อ อ่ะพวกผมก็ไปยืนดู พี่แจ็คเชื่อไหมครับว่าเขาเปิดหลังเตามาปุ๊บ
ครับ อืม
เพลิงอ่ะไฟอ่ะครับ แต่ว่าเหมือนคนอ่ะค่อมอยู่ในนั้นอ่ะ
อืม
ตาแดงๆมองออกมาครับ
เออเออ คล่อมไหนคล่อมร่างที่กำลังถูกเผาอยู่เหรอ
ใช่ครับ
เออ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 
ตาแดงก่ำเลย
ครับ
จนแบบสัปเหร่อเขาก็ท่องอะไรของเขาไม่รู้แล้วเขาก็
อืม
สาดสาดเหมือนกับสาดขี้เถ้าอะไรเข้าไปอะครับ
ครับ
แล้วก็หายเป็นเพลิงไปเลยเนี่ยพี่แจ๊ค
อืมอืม
โอ้โหแบบ
ฮะ
เจออยู่วัดนี้แบบ เจอสารพัดเจอเลยพี่แจ๊ค
แล้วที่เราเห็นที่ข้อมาสับเปลือกเขาบอกว่าอะไรครับมันคืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นวิญญาณที่ยังยึดติดอยู่อะครับ
อื ม อ่า
ใช่แต่เห็นเป็นค่อม เป็นค่อมร่างเขาเลยนะแล้วก็หันมาเงยหน้ามามองแบบตาแดงๆเลยครับ
ครับ เป็นวิญญาณเขาหรือว่าวิญญาณใคร
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ไม่น่าใช่วิญญาณคนที่ถูกเผาอยู่
ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่ามันมันมันชัดเจนมากเลยว่า
อืมอืม ครับ
มันเป็นแบบ ค่อมร่างแบบ
อ่า
เป็นตัวเป็นตัวรูปร่างเลยครับ
ครับ
ครับครับ
เออผมว่าสัปเหร่อเขาคงมีคำตอบของเขาแหละเขาคงรู้แหละว่าสิ่งที่ที่นั่นอยู่อะคืออะไร
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
เขาก็รีบปิดหลังเตาก็บอกเอาหลวงพี่ขึ้นกุฏิไปก่อนเขาก็ไล่
ครับ อ่า ครับ
ครับ
เออนั่นคือทั้งสองเรื่องนะ
ครับ
อ่าได้ครับถือว่าตอนนี้เราทำความรู้จักกันครั้งหน้านะคุณกวางถ้ามีเรื่องอะไรอีกนี่ทิ้งความตื่นเต้นโยนทิ้งไปได้เลยนะคุณกวางเล่าเรื่องดี
ครับผมพี่
แต่อาจจะตื่นเต้นไปนิดนึงไม่เป็นไร
ครับ
นะ
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันเรื่องของเจ้าสาวป้ายแดงขอบคุณมากคุณกวาง
ครับพี่แจ็คขอบคุณมากครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูกหกล้านรับหกล้านทั้ง iOS และ Android